สวัสดีครับ ผมตะโมโนจากช่อง TK Channel นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจในการเล่นเกมเพื่อความสนุก และหาเงินสร้างรายได้ไปด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิป รวมถึงจะได้ไม่พลาดคลิปเกมใหม่ๆ ในการแนะนำการเล่นเกมมือถือเพื่อหาเงินด้วยนะครับสำหรับราคาเงินเกมของแต่ละเกมที่สามารถเล่นหาเงินได้ ผมอัปเดตราคาเงินของแต่ละเกมในกลุ่มเพจเกมมือถือเล่นหาเงิน ด้านล่างคลิปไว้ให้แล้วนะครับ ผมจะมีการอัปเดตให้ทุกเดือนนะครับ รวมถึงกลุ่มเพจที่มีการซื้อขายไอเทมในการเล่นเกมรวมถึงซื้อขายเงินของแต่ละเกม ผมก็ทิ้งกลุ่มเพจไว้ให้ในกลุ่มของเกมมือถือเล่นหาเงินไว้ให้แล้วก็สามารถเข้าไปดูได้ที่กลุ่มเพจด้านล่างคลิปเลยนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับผมในเกม EOS นะครับซึ่งเป็นเกมมือถือที่ถือได้ว่าเล่นเกมหาเงินเกมใหม่นั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็มีหลายเซิร์ฟหลาย channel นะครับก็รวมๆกันประมาณ8 channel นะครับเราก็เลือกเล่นได้นะครับว่าเราจะ ไปเล่น เซิร์ฟไหนนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเกม เล่นหาเงินเกมใหม่ที่อาจจะราคาดีก็ได้นะครับ เดี๋ยวสำหรับราคาของเกมเนี่ยราคาเงินในเกมนะครับ ผมจะอัปเดตมาให้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่าอันนี้เกมเพิ่งเปิดใหม่ผมก็จะลองเข้าไปเล่นเหมือนกันนะครับ ก็ผมก็จะลองเลือกนะครับ เอาเซิร์ฟนี้แล้วกันนะครับ เราก็จะมาดูไปพร้อมๆกันนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งจะเข้าเล่นเหมือนกันนะครับสำหรับเกมนี้ ผมก็รอคอยมาพอสมควรเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีหลายๆท่านนะครับ ที่รอคอยเกมนี้เช่นกัน เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันจะมีระบบต่างๆที่ยังไงบ้าง แต่ว่าจากข่าวๆนะครับ ที่ได้จากเกมนี้มาก็คือ เป็นเกมที่มีการซื้อขายแบบอิสระนะครับ อาจจะเป็นลักษณะของการที่เรากดที่ตัวผู้เล่นแล้วสามารถ แลกเปลี่ยนไอเทมได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าทำอย่างนั้นได้จริงๆนะครับ จะเป็นการง่ายมากในการที่จะขายไอเทมนะครับ ไม่ต้องไปวางตลาดให้วุ่นวายนั่นเองนะครับ แต่ว่าเขาก็อาจจะมีตลาดกลางที่จะวางขายไอเทมด้วย แต่ว่าจะเป็นยังไงเราก็ต้องไปดูกันก่อนนะครับ ซึ่งตัวละครในเกมนี้นะครับ ก็มีทั้งหมด 5 อาชีพให้เราเลือกเล่นด้วยกันนะครับ ซึ่งแต่ละอาชีพผมมองว่าก็จะมีจุดเด่นนะครับ และก็จุดด้อยที่แตกต่างกันออกไป แต่ว่าสำหรับอาชีพในเกมนี้นะครับ จะไม่สามารถที่ เลือกเพศได้นะครับ อย่างอาชีพ ดาบ 2 มือนะครับ หรือว่าดาบใหญ่ก็จะเป็นเพศชายนะครับ อาชีพนักธนูก็จะเป็นเพศหญิงนะครับ อาชีพนักเวทอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นเพศหญิง ซึ่ง แต่ละตัวแต่ละอาชีพนะครับ จุดเด่นจุดด้อยนี่ยังไม่รู้นะครับ ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปลองดูกันในเกมเลยแล้วกันนะครับ ก็ลองศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับ กับเกมใหม่นะครับ เกม EOS Race นะครับ เป็นเกมมือถือหาเงินที่ถือว่าหาเงินได้แบบอิสระ เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันอิสระยังไงนะครับ ผมจะลองนะครับ อาชีพที่ผมจะเลือกเล่นนะครับ เอาอาชีพอะไรดีเอ่ยครับ ผมก็ค่อนข้างที่จะชอบในสายที่ โจมตีไกลนะครับ ก็จะคงจะเป็นไม่นักธนูก็นักเวทนะครับ ผมก็คงจะเลือกเอาเป็น นักเวทแล้วกันนะครับ เอาเป็นนักเวท แต่ว่าตัวจะบางไหมนะครับ ก็ต้องลองดูครับ เอาเป็นนักเวทแล้วกันนะครับ อันนี้เลือกแบบชุดหรือเปล่า อันนี้ทรงผมนะครับ ก็ปรับแต่งทรงผมได้นะครับ ได้นิดนึงนะครับ ได้3ทรงนะครับ เอาเป็นทรงนี้ไหม นะครับ นี่โอ้โหชุดก็เท่อยู่นะ นี่นะครับ ชุดก็เท่อยู่ครับนักเวทนักธนูนะครับ เดี๋ยวดูนักธนูก่อนนะครับ โอ้นักธนูนี่ชุดก็เท่เหมือนกันนะครับ โอเค เอาตัวไหนดีนักธนู นักเวท นักธนู นักเวทนะครับ นักเวทนี่น่าจะมี skill โจมตีหมู่ที่ถือว่ากว้างนะครับ แต่ว่านักธนูนี่ อาจจะ เก็บม่อนได้เร็วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนนะครับ เป็นเอานักธนูแล้วกันนะครับ นี่ครับสร้าง แล้วก็กดตั้งชื่อตัวละครครับ โอเคมาแล้วครับสำหรับนักธนูครับ ก็กดเข้าเกมไปได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นฉากเปิดตัวของเกมนะครับ นี่ก็เป็นเมืองนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าชื่อเมืองอะไรนะครับ เราก็มาดูกันก่อนนะครับ ก็มาที่เมืองนี้กันก่อนเลยครับ ถือว่าเป็นเมืองที่ การสร้างของเมืองนะครับ ถือว่าโดดเด่นมากครับ แล้วก็เป็นเกมที่ถือว่ามีภาพที่สวยงามนะครับ ลักษณะของเกมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็น่าจะเป็นลักษณะของเกมในการที่จะ กด quest นะครับ เหมือนเดิมนะครับทำ quest มีการสอนการสวมใส่อุปกรณ์นะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับเกม RPG ทั่วไปนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าจะมีอะไรที่แตกต่าง จากเกม RPG ทั่วไปบ้างนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ อันนี้กระเป๋าครับเขาสอนว่าเรื่องน้ำยาครับ ผมขออนุญาตกดข้ามเลยได้ไหม นะครับ ขออนุญาตกดข้ามนะครับ เพราะว่าหลักๆก็จะเหมือนกับเกม RPG ทั่วไปนะครับ ก็ไม่น่าจะ ยุ่งยากอะไรมากนั่นเองนะครับ สำหรับใครที่เล่นไม่เป็นนะครับ ระบบเกมก็จะมีการสอนนะครับ การสอนว่าเราต้องเล่นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปเมืองสักนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะไปทำ quest ต่างๆนะครับ ขออนุญาตกลับเมืองสักแป๊บหนึ่งครับ ผมมาถูกเมืองไหมเนี่ย ไปที่เมืองไหนเอ่ยอยากเจอคนครับคือตอนนี้ผมอยากเจอคนอยากดูว่ามันจะมีระบบของการแลกเปลี่ยนไหมนะครับ เมืองไหนที่มีคนนะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ หมู่บ้านนะครับ แผนที่โลก จะไปตรงไหนถึงจะเจอคนนะครับ ไม่เป็นไรครับยังไม่รู้ว่าจะไปเจอคนยังไงนะครับ สำหรับเกมนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่มีภาพนะครับที่สวยงามนะครับ การเล่นเกมนะครับก็น่าจะเหมือนกับเกม RPG ในเกมมือถือทั่วๆไปครับก็คือกด quest นะครับเดินตาม quest ในช่วงเริ่มแรกนะครับก็ทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เก็บเลเวลนั่นเองนะครับ ก็มีการ หาชุดอาวุธอุปกรณ์มาสวมใส่นะครับแต่ทีนี้นะครับมันก็จะมีในเรื่องของไอเทม rare นั่นเองหรือว่าไอเทมที่เขาต้องการขายนะครับซึ่งเกมเปิดใหม่หลายๆคนก็แน่นอนว่ายังไม่รู้กันนะครับว่ามันคือไอเทมอะไรบ้างเราก็ต้องไปเรียนรู้ที่จะเรียนรู้ในเรื่องของไอเทมด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าผม ได้ข้อมูลยังไงนะครับผมจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับสำหรับเกม EOS เพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้นำไปเป็นแนวทางในการเล่นแล้วกันนะครับผมก็จะพยายามศึกษาเกมนี้เช่นกัน นี่ครับก็จะเป็นการช่วงแรกก็จะวิ่งช้าหน่อยนะครับโจมตีธรรมดานะครับเพราะว่าระบบ skill อะไรก็ยังไม่มีนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เลเวล1นะครับเพิ่งมาที่เลเวล1ก็ ลองเข้ากันดูนะครับสำหรับใครที่เล่นเกมใหม่ๆนะครับก็อย่าลืมไปรับของด้วยนะครับ นี่ครับก็จะได้ของจาก กล่องจดหมายนะครับก็จะมีอะไรไม่รู้ครับมีมา 2-3 อย่างนะครับแต่ว่าผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันใช้อะไรได้บ้างก็ต้องไปศึกษาดูก่อน โอเคครับ ตอนนี้อยากเจอผู้เล่นคนอื่นมากนะครับแต่ว่ายังไม่เจอนะครับสำหรับระบบเกมนะครับเบื้องต้นที่ผมดูนะครับเอานี่ไงครับคนเจอแล้วครับคนหนึ่ง เดี๋ยวดูนะครับว่าจะมีระบบแลกเปลี่ยนไหมเดี๋ยวขอกดที่ตัวผู้เล่นนะครับ กระซิบนะครับกล่าวโทษ โอ้โหทำไมมันมีไหมครับไม่มีนะครับ ทีมบล็อกกระซิบ เป้าหมาย กล่าวโทษนะครับ ลองแอดเพื่อนไปก่อนครับ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่า ยิงเขาได้ด้วยนะครับหรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเลเวลของผมมันยังน้อยนะครับมันก็เลยยังไม่เปิดฟังก์ชันของการแลกเปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะเอายิงกันได้นะครับเกมนี้ ยิงกันได้ครับ เอายิงก่อนครับยิงก่อนยิงก่อนครับ ดูครับเขากับเราครับเขากับเราใครจะอึดกว่ากันครับเขาวิ่งครับอ๋อแสดงว่าเกมนี้ฆ่ากันได้ทุกที่โอ้โหแล้วมันจะเก็บเวลยังไงครับในเมื่อถ้ามันฆ่ากันได้ตลอดอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับมีหน้าเขาบอกว่าจากที่ดูข้อความแล้วเขาบอกว่าเป็นเกมที่ถือว่าอันตรายนะครับ เพราะว่ามันฆ่ากันได้ตลอดแบบนี้การเก็บเลเวลนะครับอาจจะค่อนข้างยากนะครับเพราะฉะนั้น หลักๆเลยถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ผมแนะนำว่าหาเพื่อนนะครับให้ได้แล้วก็หาปาร์ตี้ให้ได้นะครับไม่อย่างนั้นนี่โดนเก็บเอาง่ายๆนะครับโดนเก็บเอาได้ง่ายๆ โอเคครับ เมื่อกี้นะครับระบบแลกเปลี่ยนเอาอย่าเพิ่งไปครับเดี๋ยวโดนฆ่าครับ เมื่อกี้ระบบแลกเปลี่ยนยังไม่มีนะครับเธอไม่ต้องกลัวนะฉันไม่ยิงนะ ไม่ยิงไม่ยิง ซึ่งในเริ่มต้นนะครับมันยังไม่มีระบบของการแลกเปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้น ต้องรอดูนะครับว่าถ้าเกิดเลเวลสูงกว่านี้นะครับมันจะสามารถแลกเปลี่ยนได้ไหมนะครับอันนี้ก็ต้องดูกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งแน่นอนว่าจากการที่ดูฟังก์ชันมันจะมีระบบของการ craft นะครับแล้วก็มี dungeon ให้เราลงหาของด้วยแต่ว่าการลง dungeon นี่แหละครับคือส่วนดีที่ว่าเขาอาจจะฆ่าเราไม่ได้นะครับเพราะว่าเราไปเก็บ ไอเทมหรือว่าไปหาของใน dungeon นะครับแต่ว่าการเข้า dungeon จะทำยังไงเดี๋ยวเราค่อยดูอีกครั้งหนึ่งนี่นะครับสำหรับตลาดนะครับ ก็เลเวล55ถึงจะเข้าตลาดได้นะครับเพราะฉะนั้น อันดับแรกนะครับเราต้องเก็บเลเวลให้ได้55ก่อนแล้วเราจะได้รู้ว่าตลาดเป็นยังไงนะครับ โอเคครับเบื้องต้นผมก็จะมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักนะครับว่าเกมนี้มันมีการเปิดแล้วนะครับสำหรับเกม EOS ซึ่งใครอยากจะหาเงินกับเกมนี้นะครับเกมใหม่เป็นเกมมือถือเกมใหม่เลยก็ว่าได้ที่สามารถเล่นหาเงินได้ก็มาลองโหลดเกมนี้ดูได้เดี๋ยวลิงก์โหลดผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปให้ด้วยแล้วกันนะครับส่วนมีข้อมูลอื่นๆที่มีเพิ่มเติมในการที่จะเพิ่มช่องทางในการหาเงินกับเกมนี้ได้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ